ในอำเภอท่าตะโกนะครับ ที่ว่าการอำเภอก็ท่วม ท่วม ท่วม บนถนน
เว้าลงไปอย่างนี้ไหมครับหรือว่าเสมอถนนตลอด
ก็ไม่ได้ขับสวิสวานเลยนะครับธรรมดา
ไม่ใช่ผมนี่ไป
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปตรงนี้ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงร้านเวชภัณฑ์นะ
ตรงนี้เลยนะครับ
เนี่ยเลี้ยวขวาร้านเวชภัณฑ์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หน้าตลาดเทศบาลท่าตะโกเลยที่เห็นนะครับ
เหมือนมันจะเป็นเนินหน่อยๆนะคะ
เนี่ยนะ
จ้ะ
แต่ว่ามันลึกอยู่แล้ว ดูแล้วลึกแน่นอน
โอ้ยลึกกว่าด้ามมิดหัวเลย
มิดหัว ตรงนี้มิดหัวจริงไม้ไม้พายปักไม่สุดอ่ะ
ไม่ต้องพายเลยเพราะว่า
ไม่เอาหน้าดูดูเขาบอก
เจ๊เกียงเจ๊เกียง
ลงมา ไม่อยู่แล้วไป
วันนี้เรามา
โอเคมารับเจ๊เกียงนะครับ
เราไปเจ๊น้อย
เมื่อวานไปช่วยเจ๊น้อยวันนี้เรามารับเจ๊เกียง
หลังนี้ใช่ไหม
มาลงมา
เจ๊เกียงใจเย็นๆไม่ต้องโดดนะ